ชูวิทย์โพสต์คลิปสำคัญ คุยกับหนุ่มสิงคโปร์ผู้จ่ายเงินเกือบ 30,000 ให้ตำรวจ คืนตั้งด่านรีดไถดาราสาวไต้หวัน นายชูวิทย์อดีตนักการเมืองชื่อดังเผยคลิปสำคัญ โดยเป็นการพูดคุยกับหนุ่มชาวสิงคโปร์ผู้จ่ายเงินให้ตำรวจสน.ห้วยขวางเกือบ 30,000 บาทในคืนที่ถูกรีดไถ สุดงง โดนถามหาวีซ่าทั้งที่เข้าไทยไม่ต้องใช้ วอนมาไทยเปิดเผยความจริง จากกรณีดาราสาวชาวไต้หวันที่มาท่องเที่ยวในประเทศไทยได้โพสต์โซเชียลแฉพฤติกรรมของเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.ห้วยขวางในการรีดไถเงินขณะตั้งด่านตรวจที่หน้าสถานทูตจีนถนนรัชดาเป็นเงิน 27,000 บาทอย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่ที่โดนกล่าวหายังคงให้การปฏิเสธต่อมานายชูวิทย์อดีตนักการเมืองชื่อดังได้ออกมาโพสต์ข้อความทิ้งระเบิดลูกใหญ่ใส่ผบชน.วอนอย่าโกหกเรื่องตำรวจรีดไถเพราะตนเองมีคลิปหลักฐานอยู่ในมือแล้วล่าสุดพลตำรวจโททิติแสงสว่างผู้บัญชาการตำรวจนครบาลฝากถึงชูวิทย์มีหลักฐานหรือคลิปเรียกรับผลประโยชน์ก็เอาออกมายันไม่มีช่วยเหลือหรือทำลายหลักฐานอย่างไรก็ตามเมื่อวันที่ 30 มกราคมนายชูวิทย์ได้ออกมาโพสต์คลิปวิดีโอความยาวกว่า 11 นาทีโดยเป็นการพูดคุยกับพยานสำคัญหนุ่มสิงคโปร์คนจ่ายเงิน 27,000 บาทให้ตำรวจแถโดนขู่งงขอดูวีซ่าทั้งที่มาไทยโดยไม่ต้องใช้โดยเนื้อหาของการพูดคุยโทรศัพท์เริ่มต้นว่านายชูวิทย์ได้ขอโทษต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคืนดังกล่าวพร้อมให้นายสกายพยานชาวสิงคโปร์พูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยนายชูวิทย์ถามว่าได้จ่ายเงิน 27,000 บาทให้ตำรวจจริงหรือไม่นายสกายตอบว่าใช่โดยจ่ายให้ตำรวจ1นายและมีตำรวจอีก4นายแต่มีตำรวจ1นายที่ขู่มากแล้วก็คุยกันตลอดส่วนอีก2นายก็มาช่วยคุยด้วยเมื่อถามว่าการจ่ายเงินให้ตำรวจ1นายเพราะบุหรี่ไฟฟ้าหรืออะไรนายสกายตอบว่าตำรวจบอกว่าทำไมไม่เอาพาสปอร์ตจริงออกมาและทำไมไม่มีวีซ่าจึงบอกไปว่าสิงคโปร์ไม่ต้องมีวีซ่าเข้ามาโดยอยู่ไม่ถึง30วันไม่ต้องมีวีซ่าแต่ตำรวจก็พยายามจะขอดูพาสปอร์ตตัวจริงจึงหันไปบอกเพื่อนเพื่อให้ไปเอาพาสปอร์ตตัวจริงที่โรงแรมแต่ตำรวจบอกว่าไม่ได้เพราะ2คนไม่มีพาสปอร์ตตัวจริงจึงพยายามชี้แจงว่าไม่ได้ทำอะไรผิดกฎหมายด้านตำรวจก็บอกว่าไม่ได้เพราะเพื่อนมีบุหรี่ไฟฟ้าซึ่งตรงนี้เราก็ยอมแต่ชี้แจงไปว่าที่ตลาดก็มีร้านขายบุหรี่ไฟฟ้าแต่ตำรวจก็ยังยืนยันว่าบุหรี่ไฟฟ้านั้นผิดกฎหมายของประเทศไทยซึ่งทางเราก็ยืนยันว่าไม่รู้ในเรื่องนี้จากนั้นตำรวจก็ขู่และเหมือนว่าโมโหไม่รู้โมโหอะไรก่อนเพื่อนจะคุยโทรศัพท์แต่ตำรวจบอกว่าคุยโทรศัพท์ไม่ได้ถ่ายรูปก็ไม่ได้และถ่าย TikTok ก็ไม่ได้เราก็ยินยอมไม่ใช้โทรศัพท์วันเกิดเหตุไปกัน4คนเป็นชาวสิงคโปร์3คนและดาราไต้หวัน1คนโดยอยู่ที่ด่านประมาณ 1-2 ชั่วโมงนายชูวิทย์กล่าวว่าเรื่องนี้มีผลต่อภาพลักษณ์ของประเทศไทยและต้องขอโทษนายสกายในนามคนไทยพร้อมขอความกรุณานายสกายมาเมืองไทยเพื่อให้พูดข้อเท็จจริงให้สังคมไทยรับรู้เพราะตำรวจไทยปฏิเสธและแต่งเรื่องขึ้นมาโทษดาราสาวไต้หวันจึงขอเชิญนายสกายมาเมืองไทยโดยจะจัดหาที่พักในไทยและออกค่าเดินทางให้ทั้งหมดเพราะอยากทำความจริงเรื่องนี้ให้ปรากฏหากนายสกายมาบอกความจริงก็จะถือว่าทำเพื่อประเทศไทยโดยจะนำเงิน 37,000 บาทคืนให้ด้วย เนื่องจากเรื่องนี้ในไทยเสียหายมาก ไทยจึงอยากยึดแบบสิงคโปร์ เพราะไม่มีเรื่องนี้เกิดขึ้นแน่นอน ด้านนายสกายกล่าวว่า ตอนนี้ก็คิดอยู่ เพราะว่าเรื่องนี้อันตราย